ฮะ อะไรนะ น้ำมันกำลังจะหมดโลก เป็นคำกล่าวอ้างที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าสักวันมันจะหมดลง แล้ววงการอุตสาหกรรมของเราจะทำยังไง และถ้าเราไม่ใช้แหล่งกำเนิดพลังงานหรือว่าเชื้อเพลิงจากฟอสซิลเหล่านี้ เราจะสามารถใช้อะไรทดแทนได้บ้าง 4 จตุรธาตุในอุตสาหกรรมสู่พลังงานหมุนเวียน เป็นที่รู้กันว่าธาตุทั้ง 4 ซึ่งเป็นพื้นฐานของพลังงานในโลกเนี่ยมีอยู่ 4 ชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือดิน น้ำ ลม ไฟ ส่วนพลังงานหมุนเวียนในธรรมชาติที่เรานำมาใช้กันอยู่ อย่างเช่น พลังงานไฮโดรเจน พลังงานจากชีวภาพ จากมหาสมุทรหรือว่าคลื่นทะเล พลังงานความร้อนใต้พิภพ ลม พลังงานจากแสงอาทิตย์ แล้วก็อีกอย่างก็คือไฮโดรอิเล็กทริกซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็มาจาก 4 ธาตุนั่นเองค่ะ ในยุคปัจจุบันไปจนถึงอนาคตเนี่ยนะคะ แนวโน้มการใช้พลังงานทางเลือกหรือว่าพลังงานหมุนเวียนต่างๆ ถือเป็นเทรนด์อันดับต้นๆ ในทุกการผลิตของทุกภาคอุตสาหกรรมที่กำลังให้ความสำคัญกันมากค่ะ EP นี้เราจะมาทำความรู้จักพลังงานหมุนเวียนที่มาจากธาตุน้ำนั่นก็คือพลังงานจากมหาสมุทรหรือว่าพลังงานจากคลื่นทะเลนั่นเองค่ะ มหาสมุทรเนี่ยสามารถผลิตพลังงานได้ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. พลังงานความร้อนแล้วก็ 2 พลังงานเชิงกลค่ะ พลังงานจากมหาสมุทรเนี่ยอาศัยอุณหภูมิจากผิวน้ำอุ่นเพื่อสร้างพลังงาน เป็นการใช้เทคโนโลยีที่เปลี่ยนรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ส่วนพลังงานเชิงกลใช้กระแสน้ำหรือว่าคลื่นเพื่อสร้างพลังงาน ซึ่งก็มาจากการหมุนรอบตัวเองของโลก หรือว่าจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์นั่นเองค่ะ เกร็ดความรู้เพิ่มเติม โรงไฟฟ้าที่ได้พลังงานจากน้ำในมหาสมุทรมีอยู่ 3 ประเภท คือ 1. โรงไฟฟ้าจากอุณหภูมิที่แตกต่างกันของน้ำทะเล 2. โรงไฟฟ้าจากคลื่นน้ำทะเล และ 3. โรงไฟฟ้าจากน้ำขึ้นน้ำลงของน้ำทะเล ข้อดีของพลังงานจากน้ำทะเลเนี่ยก็คือสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายมหาศาล เป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมด แถมยังเป็นพลังงานสะอาดที่สามารถนำมาใช้ผลิตไฟฟ้าได้อย่างพอเพียงต่อการใช้งานในโลกค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเครื่องผลิตพลังงานน้ำส่วนใหญ่จะมีความคงทนนะคะ แล้วก็มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเครื่องจักรในอุตสาหกรรมทั่วไป และถ้าหากถูกติดตั้งในสถานที่ที่มีความเหมาะสม ก็จะสามารถผลิตพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็คุ้มค่าการลงทุนอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะคะ ก็คือมันเป็นพลังงานที่ไม่มีความสม่ำเสมอ ต้องอาศัยคลื่นและแรงลม ส่วนเรื่องของพื้นที่ก็ต้องอาศัยพื้นที่กว้างมาก แล้วก็หาสถานที่ติดตั้งได้ยาก นอกจากนี้นะคะก็ยังต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาล เพราะว่าเป็นนวัตกรรมที่มีราคาสูง และที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีที่นำมาผลิตพลังงานจากคลื่นเนี่ยยังไม่เป็นที่แพร่หลายค่ะ ข้อเสียอีกประการหนึ่งก็คือแม้ว่ามันจะเป็นพลังงานที่สะอาดมากก็ตาม แต่มันก็ไปรบกวนระบบนิเวศในมหาสมุทรค่ะ เพราะว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องถูกติดตั้งบริเวณชายฝั่ง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีผลกระทบต่อระบบนิเวศของมหาสมุทรแล้วก็สิ่งมีชีวิตในท้องทะเลค่ะและปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพอากาศค่ะ เมื่อสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยความคงที่ของพลังงานเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้การผลิตพลังงานเนี่ยได้ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับสภาพอากาศปกติ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับพลังงานสะอาดหรือว่าพลังงานหมุนเวียนที่มาจากธาตุน้ำหลังจากที่เราได้รู้จักข้อดีข้อเสียกันไปบ้างแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้และนักออกแบบแล้วค่ะว่าจะทำอย่างไร เพื่อทำให้เกิดความสมดุลกับโลก และเกิดประโยชน์กับมวลมนุษย์มากที่สุดค่ะ เราก็ได้แต่หวังค่ะว่าพลังงานจากธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำมาใช้มากขึ้น เพราะมันเป็นแหล่งพลังงานที่สะอาด เป็นพลังงานไม่รู้จบ ที่มีอยู่บนโลกใบนี้เสมอมาสำหรับใน EP หน้าเราจะมาพูดถึงพลังงานหมุนเวียนที่มาจากธาตุอะไรต่อนั้น ฝากติดตาม ChoiceMaker หรือใน YouTube Channel Factory Choice ฝากด้วยนะคะ